ดูดวงชาวราศีพฤษภ งูมาเตือนบนอะไรไว้ป่าว ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในช่วงชะตาครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงครับผมทุกสิ่งทุกอย่างได้ไปก็ทวงคืนได้นะ ครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาในโชคชะตาท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรอง มีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความประสบเร็จดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการส่งมอบถ้วยทองพละพลังอันยิ่งใหญ่ พระราชาแห่งดาบบ่งบอกถึงความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังแปลว่าสิ่งที่ท่านได้มาไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่มีเรื่องบังเอิญ ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าคำไหนคำนั้นพูดไปแล้วต้องทำต้องแก้ถ้าท่านติด บนบานศาลกล่าวไว้ต้องรีบไปแก้ งูมาเตือนเปรียบเสมือนนะผมผู้ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูในดวงชะตาของท่าน มีดปักตรงกลางใจก็แปลว่าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว การส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างมีความสุขให้ท่านวางแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองนะผมได้พบได้รอบคอบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียนะผมเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆจะได้ส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งให้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายมันตกตำแหน่งในดวงชะตาบางช่วงท่านควรที่ต้องสังเกตในโชคชะตามันก็คืออารมณ์และจิตใจของท่าน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเขาอาจจะมาทวงเขามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามา สนับสนุนค้ำชูในดวงชะตาของท่าน นะผมเพราะฉะนั้นจัสติกเกิดขึ้นในโชคชะตาอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันต้องพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ให้ท่านทำในสิ่งที่ท่านบนบานศาลกล่าวไว้รีบทำอย่างเร่งด่วนเผลอๆจะต้องแถมให้ด้วย นะผมเรื่องราวต่างๆที่มันตกตำแหน่งตกตำแหน่งยาจกเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องราวที่ท่านไปบนเอาไว้ก็ได้ ครับตอนดีเนี่ยก็ดีแสนจะดีโอ้โหรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านครับผมแต่ตอนตอนลงเนี่ยครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเงินไม่มีจะใช้เพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอปัญหาต่างๆที่ลำบากอยู่ท่านจงคิดเลยว่า ข้าพเจ้าไปบนอะไรไว้เปล่าวะ ฮะไปบนอะไรไว้เปล่าวะถ้าบนแล้วรีบไปแก้แก้ไขปรับปรุงจะได้กลับมาร่ำรวยอีกครั้งหนึ่ง ท่านจะได้รับถ้วยทองได้เจอ partner เพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวรอบสิบเข้ามาเรื่องราวต่างๆและความจำเก่าๆจะฟื้นฟูกลับมา ปีปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Sun บังเกิดปักธงล้อชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนาแต่แบกภาระแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะ การที่ท่านแบกภาระแทบจะทนไม่ไหวฟ้าผ่า The Tower มันเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจลึกๆข้าพเจ้าไปทำอะไรให้ใครหรือยังไง ระบบการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีตกตำแหน่ง The Star แปลว่าตกตำแหน่งยิ่งให้ยิ่งได้ ระบบให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์กับปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังงูเข้ามาเตือนบนอะไรบนอะไรไว้รีบแก้ไขรีบปรับปรุง ครับไข่ต้มร้อยฟอง ครับผมก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อยชาม ครับแก้ผ้าวิ่งวนรอบศาลบางคนก็บนพิเรนนะบางคน บนพิเรนแล้วไม่ทำนะ ครับผมไม่ได้นะอย่ามาพูดล้อเล่นนะครับแก้ผ้าบนรอบศาลพอได้เข้ามาจริงๆไม่ทำครับ ครับไม่ยอมแก้บนครับ เพราะฉะนั้นมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายเข้ามาทวงก็ได้นะให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นนะผมรีบไปทำปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการตัดสินใจอย่างน่ากลัวแน่นอนนะบนพิเรนก็ต้องทำ นะผมให้ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆต้องชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
เรื่องราวของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งในด้านการงานการเงิน และความรักลองมาดูกันว่าชาวราศีพฤษภจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในเดือนนี้ ด้านการงาน ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในงานอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณได้รับการสนับสนุน จากหัวหน้าหรือผู้บริหารของคุณ การทำงานหนัก และความมุ่งมั่นของคุณจะช่วยให้คุณสร้างผลงานที่น่าประทับใจ และเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บริหารนอกจากนี้หากคุณกำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นการหางานใหม่ เนื่องจากมีโอกาสพบงานที่เหมาะสมกับความสามารถของคุณ อย่างไรก็ตามคุณควรระวังความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้แต่ไม่ควรปล่อยให้ปัญหานี้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของงานของคุณการสื่อสารที่ดีและการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วจะช่วยให้คุณผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังทำงานในตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างคุณอาจต้องเผชิญกับความกดดันในการทำงานให้เสร็จตามเวลาแต่ด้วยความสามารถและความพยายามของคุณคุณสามารถจัดการงานเหล่านั้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความประทับใจให้กับผู้บริหารของคุณ ด้านการเงิน ในด้านการเงินชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อาจเผชิญกับความวุ่นวายเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจัดการเงินส่วนตัวบางคนอาจมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายมากเกินไปกับสิ่งของที่ตัวเองอยากได้หรือการปรนเปรอคนรัก และครอบครัวซึ่งอาจทำให้เงินในกระเป๋าไม่ค่อยเพียงพอ ดังนั้นคุณควรตั้งเป้าหมายในการจัดการเงินอย่างรอบคอบและเด็ดขาดมากขึ้น การวางแผนการใช้จ่าย และเก็บออมเงิน เป็นประจำจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น นอกจากนี้คุณควรระวังข้าวของมีค่าสูญหายหรือเสียหาย ซึ่งอาจทำให้คุณเสียเงินเพิ่มเติม ตัวอย่างเช่นคุณอาจตัดสินใจลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเช่นการซื้อของฟุ่มเฟือย หรือการรับประทานอาหารนอกบ้านบ่อยๆ และนำเงินเหล่านั้นไปเก็บออมหรือลงทุนเพื่อสร้างรายได้ในระยะยาว ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ทำธุรกิจเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนและปรับปรุงกลยุทธ์ธุรกิจของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกำลังวางแผนขยายธุรกิจ หรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ การทำงานหนักในช่วงต้นปีจะช่วยให้คุณมีความก้าวหน้า และสร้างผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว อย่างไรก็ตามคุณควรระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาด และควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้มีประสบการณ์ในสายงานของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าธุรกิจของคุณจะเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่น การสื่อสารที่ดีกับผู้อาวุโส และลูกค้าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณมีความน่าเชื่อถือ และเติบโตอย่างมั่นคง ตัวอย่างเช่นหากคุณกำลังวางแผนเปิดร้านใหม่ คุณอาจต้องใช้เวลาในการศึกษาตลาด และวางแผนการตลาดอย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่าร้านของคุณจะดึงดูดลูกค้าได้มากที่สุด ความรักและความสัมพันธ์ ในด้านความรักและความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภที่โสดอาจเผชิญกับความท้าทายเล็กน้อย ในช่วงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกำลังพยายามพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ๆ บางคนอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีหรือไม่ได้รับการตอบรับอย่างที่คาดหวังแต่ไม่ควรยอมแพ้คุณควรพยายามสร้างความมั่นใจในตนเองและเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ อาจเผชิญกับความเครียดหรือความเข้าใจผิดเล็กน้อยในช่วงนี้แต่ด้วยการสื่อสารที่ดีและความไว้วางใจในกันและกันคุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นการให้ความสำคัญกับการฟังและเข้าใจกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน ตัวอย่างเช่นหากคุณและคู่รักของคุณกำลังเผชิญกับความเข้าใจผิดคุณอาจตัดสินใจพูดคุยกันอย่างเปิดเผย และซื่อสัตย์เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างความเข้าใจที่ดีขึ้น โดยรวมแล้วชาวราศีพฤษภในเดือนนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในหลายๆด้านแต่ก็ควรระวังความท้าทาย และใช้ความพยายามในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องการวางแผนอย่างรอบคอบและการมีความมุ่งมั่น จะช่วยให้คุณผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปได้อย่างดีและสร้างอนาคตที่ดีในระยะยาว